สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับก็เป็นการแจ้งเงินเข้าในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่นะครับ ท่านผู้ชมที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนไว้นะครับเราไปฟังพร้อมกันเลยนะครับแอดก็ขอไล่เรียงตามปฏิทินของเดือนเมษายนว่าเงินจะเข้าวันไหนใช้เพื่ออะไรได้รับเงินเพื่อใช้จ่ายอะไรและเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับเราไปฟังกันเลยนะครับเริ่มจากแจกวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับท่านผู้ชมครับจะมีอยู่สองรายการนะครับท่านผู้ชมครับรายการแรกก็เป็นเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐ จำนวนเงิน สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ รายการนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับสำหรับผู้ที่จะได้นะครับก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองครับที่แจกในวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นท่าเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะนะครับแบ่งเป็นรถเมล์รถไฟฟ้านะครับห้าร้อยบาทรถบขสห้าร้อยบาทแล้วก็รถไฟห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ผู้ที่ได้รับก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะครับ แล้วต่อไปครับท่านผู้ชมครับเริ่มแจกในวันที่สิบห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันที่สิบห้าเมษายนนี้มีรายการเดียวนะครับท่านผู้ชมครับก็คือรายการคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ที่จะได้ก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ บางคนไม่เข้าใจว่าคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างไรนะครับแอดขอยกตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมครับเช่นใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนหนึ่งร้อยบาทได้คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินจะเข้าบัตรคนจนในเดือนถัดไปห้าบาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งพัน บาทได้คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจนในเดือนถัดไปห้าสิบบาทใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งหมื่น บาทได้แวตคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินจะเข้าเดือนถัดไปห้าร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมครับแต่ก็ยังมีหมายเหตุนะครับโอนเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-money โดยสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาได้นะครับหรือใช้รูดซื้อสินค้าบริการกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับได้เลยนะครับ แล้วต่อไปครับเริ่มแจกวันที่สิบแปดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีอยู่สองรายการนะครับท่านผู้ชมครับรายการแรกก็เป็นค่าน้ำหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนนะครับ ใครที่จะได้รับก็คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์กำหนดและได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ไปเรียบร้อยนะครับก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงกันยายน สองพันห้าร้ หกสิบสาม ระยะเวลา สิบเอ็ด เดือน แล้วก็รายการที่สองนะครับเริ่มแจก สิบแปด เมษายนนะครับ ค่าไฟ สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์กำหนดนะครับท่านผู้ชมและได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นระยะเวลา สิบเอ็ด เดือนนะครับนี่ก็เป็นรายการเงินที่จะเข้าในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมแม้ว่าจะมีกำหนดเงินเข้าบัญชีที่แน่นอนแต่เนื่องจากผู้มีสิทธิ์เป็นจำนวนมากนะครับทำให้ต้องทยอยจ่ายเงินเข้าบัตรผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบางรายจึงอาจจะได้รับเงินหลังจากวันที่ระบุไว้นะครับที่แอดระบุไว้นะครับก็อาจจะหลังไปบ้างเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับเข้าไปเช็คตามวันได้นะครับตามวันที่เงินจะเข้านะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับจงอยู่รอดปลอดภัยจากโรคร้ายไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งแพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้นะครับทุกๆท่านทุกคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ